มันก็มีขนแมวบ้างอะนะเบาๆสะเก็ดหินบ้างเบาๆก็จะมีถลอกประมาณนี้นะครับชิ้นนี้เดี๋ยวทำให้อ้อดูแล้วไม่รอดเจอแล้วกันชนหลังก็ต้องทำนะฮะฝั่งซ้ายมีรอย สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจรีวิวด่วนในวันนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งเล็กๆในสไตล์อีโคคาร์ผ่อนเบาๆสบายๆกันบ้างดีกว่านะครับเพียงวันละ180 บาทหรือเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเราก็จะได้เป็นเจ้าของเจ้าตัวนี้เลย 2016 Toyota Yaris ตัวท็อป 1.2 G Auto ไม่ 50,000 รับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ คันนี้นะฮะโมเดลผลิตปี 2015 นะฮะเจ้าของออกรถต้นปี 2016 เลยจริงๆเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะแต่ในเล่มทะเบียนเนี่ย2ชื่อเป็นแม่ลูกกันนะครับอยู่บ้านเดียวกันใช้ด้วยกันนะฮะอ่ะก็ตามอายุนะฮะปี 2016 ก็ประมาณ7ปี 8 ปีโดยประมาณเพราะฉะนั้นเรื่องการเก็บสีเจ้าของเดิมต้องเคยมีเก็บสีมีทำสีมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องชนหนักเนี่ยไม่มีนะครับวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยฮะรู้ว่ามีคนตามหาอยู่เยอะขออนุญาตรีบเอามารีวิวด่วนให้ท่านผู้ชมดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับกระจังหน้านะครับตัวแรกก่อน Minor Change ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะเป็นสีเทานะครับลายเส้นเหมือนหนวดปลาดุกเลยนะฮะเนี่ยนะ ตัวท็อปตัว G หน้าตาแบบนี้เลยได้โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ยังอยู่ในสภาพสวยใสใช้ได้ ส่วนไฟตัดหมอกนี่ไม่มีนะครับถ้าเป็น gen แรกๆปี 1516 เนี่ยก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆนะครับเพราะว่าเป็นสเปคอีโคคาร์ที่เห็นบางคันมีคือเขาก็ติดตั้งกันเองนะครับไฟหน้า2ฝั่งโอเคใสสวยใช้ได้นะครับด้านล่างฝาพลาสติกเรียบๆสวยๆ ท่อนหัวครับฝากระโปรงล้างขึ้นมาแล้วโอเคนะ สีสันเจ้าของเดิมก็อาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างวันนี้สีที่เขาให้มาก็ใช้ได้ พอไปก็ยังบางดีมันก็มีขนแมวบ้างอะนะเบาๆสะเก็ดหินบ้างเบาๆแต่ภาพรวมผมดูแล้ว น่าจะขัดได้นะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าไปยุ่งไม่น่าไปพ่นอะไรนะฮะเดี๋ยวชิ้นนี้ขัดให้อย่างเดียวนะครับแต่ชิ้นที่ต้องทำแน่ๆคือกันชนนะครับ ก็จะมีถลอกประมาณนี้นะครับดูแล้วคงต้องทำนะครับก็จะมีกันชนฝั่งซ้าย แล้วก็มี ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกด้านล่างนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวทำไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับสรุปเดี๋ยวฝาโปรงหน้าขัดเอากันชนหน้าทำให้เลยนะครับภาพรวมเดี๋ยวเราดูรอบคันกันให้จบไปเลยแล้วกันนะฮะ รอบคันฝั่งขวาใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้สีสันเจ้าของเดิมให้มาโอเคนะครับสีสวยเนียนดี ดูแล้วที่ต้องทำก็น่าจะมีแค่กาบด้านล่างนิดเดียว นี่นะฮะชิ้นนี้เดี๋ยวทำให้ส่วนด้านบนนะครับสีเขาค่อนข้างโอเคก็จะขัดให้อย่างเดียวนะครับมือจับเป็นโครเมียมมี Smart Entry ให้นะครับมีกันขโมยมีฟิล์มให้รอบคันกระจกข้างสีสันใช้ได้มีรอยบ้างเบาๆนะแต่ดูแล้วน่าจะขัดได้นะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วย หลังคาก็โอเค ยังดูดี นะครับก็ไปตามนี้เลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยมันตามธรรมชาติไปนะครับ อ่ะรอบคันให้จบกันไป กันชนหลัง มีเซ็นเซอร์เจ้าของเดิมติดเพิ่มมาให้4จุดขอบคุณมากกันชนดูแล้วสีสันใช้ได้ ด้านหลังโอเค ขนแมวมีบ้างเบาๆแต่ดูแล้วเล็กน้อยเอาไม่ใช่นี่ฝุ่นขอโทษดูแล้วก็เรียบร้อยดีนะครับฝาท้ายอะไรใช้ได้ นะครับอ้อดูแล้วไม่รอดเจอแล้วกันชนหลังก็ต้องทำนะฮะฝั่งซ้ายมีรอย นะครับรอยยาวส่วนไฟท้ายเรียบร้อยดีนะครับกระจกเรียบร้อยสวยกระจกเดิมสปอยเลอร์ ใช้ได้สวยเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายขวาโอเค นะครับท่อนท้ายสรุปก็มีแค่กันชนชิ้นเดียวที่ทำ ที่เหลือเดี๋ยวขัดให้ ฝาท้ายลืมขออภัย เอารอบคันให้จบก่อน แถบซ้ายสีสันเจ้าของเดิมให้มาวันนี้ก็ใช้ได้นะครับแถบนี้ก็โอเคสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบ สะเก็ดหินมีบ้างนะครับสำหรับประตูหน้าซ้ายมีบ้างแต่ดูแล้วน้อยมาก นะครับดูแล้วนิดเดียวไม่น่าเกลียดครับไม่เป็นสาระสำคัญแล้วผิววันนี้เขาโอเคเขาเนียนทั้งแถบเพราะฉะนั้นชิ้นนี้แถบนี้ก็ เดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวนะครับแถบนี้ก็คงขัดให้อย่างเดียวมือจับโครเมียมนะครับมีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยกระจกข้าง ก็ขนแมวนิดหน่อยแต่ก็นิดหน่อยไม่น่าเกลียดไฟเลี้ยวก็โอเคนะครับ อ่ะล้อเลยแล้วกันนะครับ ล้อแม็กเดิมๆครับลายเดิมหน้าตาแบบนี้เลยนะครับตัว G ก็เป็นแม็กอลลอยสีเทาเท่ๆดิสเบรกล้อหน้านะครับ ยางปี 2021 นะครับ ของยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบ ช่างมันแต่ดอกผมว่า โดยรวมบางเส้นก็อาจจะไม่สวยนะครับเส้นนี้โอเค นะฮะ แต่ว่าหลังนี่ดูแล้วยางไม่ค่อยสวยนะครับ แม็ก สวยครับแม็กใช้ได้นะแต่ยางผมว่าเริ่มตื้น ดอกไม่ค่อยจะโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมเปลี่ยนยางใหม่4เส้นจาก Maxxis ให้เลยล้อหลังก็ใช้ได้ครับแม็กสวยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงส่วนยางเริ่มไปแล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้เปลี่ยนของ Maxxis ให้4เส้นก็แล้วกันล้อสุดท้ายหน้าขวาแม็กสวยนะครับแม็ก4วงนี่สวยพอๆกันหมดเลยทั้ง4วงถือว่าขับฝีมือแต่ยางผมว่าไม่ค่อยสวยคือ สวยอยู่2เส้นนะอีก2เส้นก็ไม่ค่อยโอเคก็เดี๋ยวเพื่อท่านผู้ชม จบคลิปนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่4เส้นจาก Maxxis ให้ก็แล้วกันนะครับมาต่อที่โครงสร้างกันเลยนะประตูคนขับกันก่อนเปิดมาแล้วครับขอบยางฮะดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามน่าสวยเลยนะฮะซอกด้านในนะครับน็อตเดิม ไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะเดิมๆนะครับน็อต เดิมทุกตัวครับไม่เคยขยับไม่เคยถอดสติ๊กเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะ นะครับ เสาหน้าขวานะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ใช้ได้สวยเดิมซอกเซิร์กแห้งนะครับแก้มขวาน็อต เดิมๆไม่เคยถอดนะครับ ประตูหลังขวานะครับ ขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะ อยู่ครบ ซอกด้านในแห้งสนิทนะครับไม่มีชนหนักแน่นอน ด้านท้ายนะครับด้านท้ายมาเปิดมาแล้วก็ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับฝากระโปรงท้ายน็อตก็เดิมทุกตัวฮะ ไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ ฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรตะเข็บ สวยงามซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับ ฝาท้ายก็เดิมหมดฮะ แนวซิลิโคนอะไรก็เดิมแห้งเดินตรงเป๊ะจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะด้านหลังมีไฟส่องสว่างด้วย มีถาดรองมาให้ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก พรมยังสวยนะ ด้านล่างก็มี แม่อะไรอะล้อไหลเป็นล้อกระทะมาให้นะ อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันนะครับ ด้านใต้เดิมหมดครับนี่แห้งสนิทครับ 1L คมๆแนวซิลิโคนเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมโรงงานหมด ไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีเคาะไม่มีพ่นทุกอย่างเดิม 1R คมกริบเลยนะครับ ด้านหลังเดิมหมดครับ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วฮะ มาขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะหลังคาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ เสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกในก็แห้งเดิมน็อตเดิมนะฮะ สติกเกอร์แผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายเลยนี่ผลิตนี่ธันวาฮะ ธันวา 2015 นะไปขายหน้าโชว์รูมต้นปี 2016 ผลิตและประกอบประเทศไทย เครื่อง 3NR ตัวถัง MR2K 39 ลงท้ายด้วย 1101 404 เครื่อง 1,200 ซีซีนะครับแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงาม เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ตลอดทั้งแนวสวยเลยนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรแห้งสนิทภาษีปี 67 เดือนสิงหาคมไปตามนี้เลยอีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมของโตโยต้าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะโอ้โหคันนี้ได้ไมล์แท้ 50,000 โลสภาพนี่โหสุดยอดมากนะครับเป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะครับเบนซิน 1,200 ซีซีเกียร์ออโต้อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 18 โลลิตรนะครับ อ่ะโครงสร้างกันต่อเลยนะฮะด้านล่างนะฝั่งขวาเดิมหมดครับซอกในแห้งสนิทรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามนะครับตัวอักษร 1R คมๆเลยสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม คานขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยขยับตัวอักษร 1R คมๆเลยนะฮะรูกลมคมกริบน็อตด้านล่างนี่เดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับแชสซีสวยงามนะซับใน แห้งสวยเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะคานหน้ารุ่นนี้จะมีเลข1แบบนี้นะฮะทุกคันต้องมีแบบนี้ผิวพรรณแห้งๆครับไม่มีเคาะไม่มีพ่น ฝั่งซ้ายก็ 1L นะฮะ 1L คมๆฝั่งขวาก็ 1R นี่ต้องมีเนี่ยนะ 1R คมๆนี่นะฮะ แชสซีสวยมากนี่แห้งสนิทนะครับ แบตเตอรี่ถ้าไม่เกิน 6 เดือนเกินแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนให้นะคานซ้ายรูกลมคมกริบครับ น็อตเดิมทุกตัวฮะไม่เคยถอดเบ้าโช้ค 1L คมๆเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมๆซอกในแห้งสนิท เดิมหมดเลยแต่คันนี้ฝาหน้าเคยถอดมาเก็บสีนะครับนี่มีรอยถอดด้านใต้มีพ่นนิดหน่อย นะเจ้าของเดิมบอกของหล่นใส่บุบ ก็เลยมี เคลมประกันภัยตอนสมัยออกรถแรกๆนะเปลี่ยนทั้งฝาเลยมั้ง น่าจะใช่หรือเคาะ นะแต่ดูแล้วมีรอยพ่นนะฮะก็มีพ่นเงามานะครับรูกลมนะฮะแต่ว่ามีรอยพ่น ฝากระโปรงนี่น่าจะของเดิมนะฮะอ๋อฝาเดิมฮะไม่ได้เปลี่ยนฝาแท้โตโยต้านะครับ แต่มีพ่นมาด้านใต้เงานิดหน่อยแต่ทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้ใช้ได้ยังเนียนอยู่นะฝาโปรงก็น็อตจะมีรอยถอด ภาพรวมผมถือว่ายังโอเคนะฮะ ยังถือว่าโอเค แม้ว่าฝาโปร่งหน้าจะมีพ่นด้านใต้มานิดหน่อย แต่โดยรวมคานหน้าเดิม คานซ้ายคานขวาแก้มซ้ายแก้มขวาเบ้าโช้คเดิม ถือว่าสุดยอดและกับไมล์50,000 เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ตอนเข้ามาจริงๆ นี่ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้านะฮะ ก็ตามนโยบายเราไม่ต้องซักครับเสียเวลา ผมจับหุ้มให้ใหม่เลย จากเบาะผ้า เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายแดง มันจะได้เข้ากับตัวรถ นะนี่สีดำสวยดุเข้มนะครับ สวยใสสะอาดสะอ้าน ส่วนแผงข้างไม่ได้ยุ่งอะไรครับ เพราะว่ารุ่นนี้แผงเขาจะเป็นพลาสติกล้วนๆทั้งหมด ซึ่งยังสวยสภาพดีมาก และฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ก็สวยนะครับ เดี๋ยวหาให้ เจ้าของเดิมให้ฟิล์มอะไรมาก็ไม่ทราบ แต่ก็ยังอยู่ในสภาพสวย แผงประตูสวยนะครับ เนียนกริบเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับ ด้านหลังหุ้มให้ใหม่นะครับ จากเบาะผ้าเปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงให้ สวยใสเนียนตาแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสักหลาด อันนี้เดิมๆโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพดี ประตูหลังซ้ายก็เป็นงานพลาสติกล้วนๆก็ยังอยู่ในสภาพสวยนะครับ ฟิล์ม อะไรก็ยังไม่เจอนะฮะ แต่ก็สวยใช้ได้ เบาะสวยแน่นอนฮะ สวยสะอาดใหม่เพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยทั้งชุดนะครับ สุดท้ายประตูหน้าซ้ายแผงสวยเนียนใช้ได้นะครับ ฟิล์มก็สวย เบาะสวยทุกตัวครับ สวยและใหม่ สะอาดสะอ้านเนียนตา เพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลย ไปลองขับกัน กุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม Start แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Start ขึ้นมาแล้วนี่คือไมล์แท้แน่นอนครับ รถบ้านสายจอด ไมล์56,000 โล โอ้โห น้อยจริงๆนะครับ เปิดแอร์ก่อน รุ่นนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสำหรับตัวท็อป ชอบอย่างหนึ่งคือดีไซน์ได้ดีมาก 3 โหมด 3 ฟังก์ชัน รวมอยู่ในแป้นเดียวจบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับความแรง ปรับทิศทางนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมินะครับ ใช้แป้นเดียวจบเลย นะครับ มีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะครับ เยี่ยม นะฮะโอเค คอนโซลหน้ารุ่นนี้โฉมนี้ก็จะเป็นงานพลาสติกล้วนๆนะครับ งานพลาสติกล้วนๆก็โดยรวมใช้ได้ฮะ ก็ยังดูดียังสวยนะครับ ถุงลมนะครับ gen แรกของยาริส Eco Car จะมี 2 ใบพร้อมเบรก ABS นะครับ หน้าจอรุ่นแรกของตัวท็อปท็อปแค่ไหนก็ได้จอแค่นี้แหละ เล่นได้ CD USB AUX จบแค่นั้น MP3 ได้แต่ Bluetooth ไม่มีนะครับสำหรับ gen แรกๆ เครื่องเสียงเดิมติดรถมาจากโรงงาน โอเคยังใช้ได้นะครับ ด้านล่างก็ในยุคนั้น USB ยังไม่แพร่หลาย มันก็เลยมีให้แต่ power outlet แบบนี้ นะครับ เกียร์คอนโซลเกียร์คันเกียร์หัวเกียร์ก็ยังโอเคนะยังดูดีเป็นเกียร์ CVT เกียร์ CVT ยุคแรกๆนะครับ เบรกมือก็ตามสไตล์เก๋งเล็กนะครับ ตรงกลางก็ร่องวางแก้วน้ำนะครับพวงมาลัยก็จะมี multifunction ให้นิดหน่อยนะครับ ก็เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับ ที่เหลือก็โล่งๆนะครับ โลโก้ยังสวยนะครับเนื้อพวงมาลัยก็ยังโอเคฮะ สวยเนียนดูดีนะครับ ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกันปั๊บลงขึ้น ได้ 2 ทิศทางครับ ขึ้นกับลงจบ กระจกไฟฟ้า 4 บาน เป็นออโต้ 1 บานที่คนขับนะฮะ นะออโต้บานหนึ่ง เซ็นทรัลล็อก มีให้เหมือนเดิมนะฮะ กระจกมีช่องวางแก้วน้ำอันนี้เก๋อันนี้ผมชอบนะฮะมีร่องวางแก้วน้ำมาให้ แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะ นี่แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะฮะ เจ้าของเดิมมีติดตัวเซ็นเซอร์มาให้เรานะครับ จริงๆตามสเปคคือไม่มีนะ อันนี้เขาติดเพิ่มแถมมาให้ ก็ขอบคุณมากนะครับ ปิดไปก่อน กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก เจ้าของเดิมก็แถมกล้องหน้ามาให้เราแล้วด้วย ขอบคุณมาก เพดานมีไฟให้คู่หนึ่ง อ้าว มีดวงเดียว 2 ดวงด้านหน้าจบด้านหลังไม่มี เพดานเจิมนิดหน่อยตามสไตล์รถบ้าน ที่บังแดดและเพดานเป็นสีเทานะครับ ฝั่งคนขับมีกระจก ฝั่งซ้ายก็มีกระจกนะครับ โอเค ก็ภายในถือว่าใช้ได้นะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างเนี่ย โตโยต้าธนบุรี ตอนปี 66 ปีที่แล้วนี่เพิ่งจะวิ่งไป 41,000 40,000 เท่าไหร่ 49,000 เหรอ ปีที่แล้วเพิ่งจะวิ่งไป 49,000 เองนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนออกรถเข้าโตโยต้ากระบังพึกให้นะฮะ เก๊ะซ้ายมีอะไร ก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก มีแฟ้มมีคู่มือใช้งานให้ นะครับ ด้านในก็ประมาณนี้แหละ สำเนารถกันหน่อยมา คันนี้โมเดลผลิตปี 2015 นะครับ ออกรถต้นปี 2016 จดทะเบียนก็ 2016 นะฮะ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ เลขตัวเครื่อง 3NRS 103934 ตัวถัง MR2K 39 ลงท้ายด้วย 1101404 เบนซิน 4 สูบ 1,200 ซีซี 86 แรงม้านะครับ คันนี้ 2 ชื่อก็จริงนะฮะ แต่ว่าเป็นแม่ลูกกันอยู่บ้านเดียวกันใช้ด้วยกัน ก็จริงๆก็คือมือเดียวนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวไปลองขับกัน คันนี้ไมล์แท้ครับ 50,000 โลครับ เครื่อง 1,200 เกียร์ CVT ได้เครื่อง 4 สูบก็เครื่องก็เดินเรียบหน่อยออกตัวก็พุ่งใช้ได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นเครื่องแค่ 1,200 แต่ก็ถือว่าพุ่งดีนะครับไม่อืดนะครับออกตัวใช้ได้เบรกก็ยังจึกเลยนะครับเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบเลยนะครับแอร์เย็นสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ ส่วนกล้องหลังมันไม่มีนะตามสเปคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะติดกล้องถอยหลังเพิ่มแล้วก็ติดเป็นจอแขวน แยกให้ละกันนะครับ ก็อย่าลืมทวงกันละพวงมาลัยโอเคนะผมถือว่าเบาขับง่ายนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยหรือว่ามือใหม่หัดขับนะก็น่าจะชอบนะเพราะว่าดูแล้วใช้งานง่ายนะครับความคล่องตัวมากับรถกันนะฮะป๊าบไปแล้ว โอ้สบายมากเลย วงเลี้ยวแคบสุดๆนะฮะ วงเลี้ยวแคบมากนะครับกลับรถง่าย ทีเดียวผ่านสบายๆไม่ต้องโยกเหลือๆเลยครับห่างเป็นเมตรเลย เพราะฉะนั้นเข้าออกตอกซอกซอยมุดกันให้เต็มที่นะ น่าสนใจจริงๆนะครับคันนี้ต้องบอกเลยวันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆเดี๋ยวไปดูราคากันอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่เล็งๆอยากได้เจ้ายาริสที่แบบว่างบน้อยๆผ่อนเบาๆสบายๆแล้วไมล์น้อยๆนะฮะพลาดคันนี้ไม่ได้จริงๆเลยนะฮะกับ 2016 Toyota Yaris ตัวท็อป 1.2G ปี 2016 นะฮะไมล์ 50,000 รับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ราคาพิเศษนะครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 299,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 279,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะครับผ่อนเริ่มต้น72 งวดเบาๆสบายๆเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองหรือวันละ180 บาทโอ้โหคุ้มจริงๆนะฮะได้ไมล์น้อยได้ตัวท็อปแล้วยังผ่อนเบาๆอีกต่างหากนะฮะมี warranty ให้อีกด้วยฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ยาริส 2016 ตัวท็อปนะฮะ 1.2G เกียร์ออโต้ครับ ไมล์แท้ 50,000 โล แล้ววันนี้ใครงบน้อยๆนะฮะบอกเลยต้องรีบจัดแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศิปกรรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศิปกรรถมือ 2 ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com